ผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่22กรกฎาคมก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยก่อนใครทุกวันนะครับกำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมาได้ยินเสียงกุญแจดังปุลังเสียงกุญแจดังบุกหลังปุลังปุกหลังปุกลังปุลัง

I don't